ไอ้นี่ทำไม
ก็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 ไม่รู้เหมือนกัน เห็นฮะจับปืนไว้ โอ้
ชิดเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย ออกไปเลยออกไปเลย โอ้ my god ไม่นะ
โอ้
โอ้ล่วงน้ำมันน้ำมันปืนไปเก็บปืนโอ้โหเพียบเลย
ใจ
ไปเก็บโอ้จะจะจะแบบอ้อมดีกว่าอ้อมดีกว่า นะฮะ โอ้โหทำไมมันมืดอย่างเงี้ย มันอ้อมได้เหรอ โอ
That's our cue to get the hell out of here.
้ เราต้องออกไปทางอื่นแล้วนะ ไปแล้วเด้อทางนี้มันออกไปได้ไหมได้ จึ๊บปุ๊บ
เฮเลน่าเร็ว
เฮน่าเร็วมาก ว้าว พวกวู้ฮู้วิ่งเล่น
Hurry it up!
ฮะ
I can't right now!
Leon!
Roger!
<laughs>
This way!
เจอเจอ ทำไมต้องตะโกนกันด้วยมันน่ากลัวนะ มันน่ากลัวนะ
โอ้ย
มันน่ากลัวนะ
โอ้ย โอ้ไอ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ที่นี่ที่ไหน ลีออนปากชมพู
โยนปากชมพูแล้วจะไปมองตรงนั้นทำไม
ก็ก็มันเห็นนะก็มันเห็นนะ
แล้วจะไปมองทำไม
ก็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 ไม่รู้สิ
ลงไปช่วยเขาไปจะได้โดนแดกไปด้วย
ลีออนเฮ้ยไม่ได้ ข้างหลังนั่นมันอะไรอ่ะโอ้ยเสื้อสวย
มีความรู้สึกว่าอยากจะปล่อยลีออนคนนี้ลงไปช่วยจังเลย
ไม่ได้แล้วเสียเสื้อเปื้อนเลือดไป
Leon, it's too late.
มันสายไปแล้ว ฮะ
Nothing we can do.
นายไม่ต้องพากก็ได้นะ
ถึงถึง ถึงหยิบไปก็ถึงหยิบไปก็ซักไม่ออกหรอก โอ้เป็นไงเลือดเต็มไปหมด
คือตอนนี้เปลี่ยนพิธีกรสองยังทันอยู่ไหม
Right.
อยากจะเลิก มาก
Let's get the hell out of here.
เลย เจออย่างนี้เข้าไปนี่เกลียนมาก
ก็นะเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องมันเนื้อเรื่องธรรมดาคนอื่นเขาก็รู้แล้วไงแล้วก็พยายามนำเสนอเนื้อเรื่องอย่างอื่นบ้าง
กินวีต้าแล้วไปโดดตึกซะ
โอ้เราสามารถสไลด์ได้นะ เราจะเป็นล็อกแมนเอ็กเซ่ สไลด์แล้วก็ยิงล็อกบัตเตอร์ปิ้ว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 
โอ้โห
<laughs>
โอ้ยเนื้อเรื่องมันของจะ
โคตรโคตรจะแบบโคตรจะไปไกล
โคตรจะเครียด
โอ้กระสุนเก็บ เยี่ยมตอนนี้ก็มีกระสุนแล้วตั้งสิบนัดนะ
ตั้งสิบนัด
มันยังไม่ครบแม็กหนึ่งเลยอะแม็กหนึ่งมีประมาณ
ตั้งสิบนัดฉันมีร้อยห้าสิบห้า
ยี่สิบ แม่เจ้า
ไม่เคยจะแบ่งเพราะแบ่งไม่เป็น
เราจะแบ่งยังไงสเปซโอเค ไม่มีอะ แบ่งไม่ได้
ทำไมมันไม่เหมือน อาร์ อี ห้า
ไอ้ห้าที่แบบกรึกกรึกกรึกเลยทีเดียว
โยนให้เลย
โอ้โหเจ็บหลังไหม
ถามถามลีออนสิมาถามอะไรฉัน
เราต้องค่อยๆเดินนะ ชิวๆสบายๆ ตอนนี้เราจะไป เราไปจะไปที่ไหนกันเนี่ย แล้วเล็งทำไม แล้วเล็งทำไม
หน้าสตันมากเลย
<laughs>
หน้าลีออนสตันมาก
เดินต่อ เล็งทำไม แบบว่าเล็งทำไมมีตัวอะไรหรือยังเนี่ย
เล่งตัวประหลาดหนึ่ง เอ เอ นั่นน่ะ
เนื้อ ลี ออนไม่ใช่ตัวประหลาด
They said it was some sort of fog.
นะออกจากหน้าตาดีแบบว่าหน้าตาดี อ่ะ
This thing's spreading gas fog.
รู้สึกว่า จอมืดขอเวลาสักครู่
อ้าวจอมืด
Breathed it in, got infected.
เกิดอะไรขึ้นฮะ
มันดูมืดมืด
เราเจอสสารนะ
Yeah. But then why is it so quiet? I've got a bad feeling about this.
โอ้ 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 เอา เอาเจ๊ เจ๊เฮเลน่าทำไมไปแชทอย่างนั้นเล่านี่มันใช่เวลาแชทไหม
ก็มันมืดอะ
<laughs>
รู้สึกว่าจอจะมืดไป
อาจจะ อาจจะเดินไปแล้วเหรอ
อะไร
วิ่งวิ่ง ดูถ้าลีออนจะ alert มากพอไม่ alert ก็จะชิว เดินชิว
มันเป็น อะไรที่
hardcore แน่นอนนะตอนนี้เราจะมาเราจะมาเดินเดินดู
แน่จริงไหนวิ่งไปเลยสิ
ไม่ วิ่งนี่มีเฮแน่ ต้าเอ๋มีใครอยู่ไหมไม่มี ไม่มีอะไรโผล่มาหรอกคุณ
ระแวง
ดูลีออนสิเดินชิวๆเลยเหมือนมาเลือกเสื้อผ้าตามตลาดนัด
ตลาดนัดได้ไงล่ะไปประตูน้ำสิผ้าเยอะ
นั่นสินะ
เปิดทำไมทีสองประตู
นั่นสินะ
อลังการหรือไง
ไปเถอะ โอ้ที่ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ลีออนเขาจะมาหาเศษตังค์จะโทรกลับบ้านโทรศัพท์แบตหมด ใครบอกแบตหมดนี่ยังใช้ได้อยู่เลย <laughs> ดูเล่นเล่นมุกเองตบเองซะด้วย
ระวัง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 
อนาถมาก เฮ้ยจะ
ระวัง ฉันบอกว่าระวัง
Didn't mean to interrupt.
เออไม่ได้ตั้งใจนะครับ วิ่ง วิ่งดิทำอะไรอยู่
คุณนั่นแหละทำอะไรคุณทำมันตื่นก็จัดการสิ
งั้นเหรอ อืมหวัดดี เสื้อสวยนะ อืม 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 เตะหน้า เตะเข้าไป อืม ลีออนเดินแบบนักเลงมากเดินชิว
ข้างหลัง เอาเอา
ๆ อะไรอ่ะ
เราเห็นซอมบี้สะดุด
อ้าว สะดุดเหรอ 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 แม่ แม่นะครับ แม่
นะครับเม เราเห็นซอมบี้สะดุดจำนวนหนึ่ง อี เอ
จำนวนหนึ่ง อี เอ เราต้องมาก้มมา เราต้องก้มมาดูใต้ล่างนะ
อุ๊ย อุ๊ย
อะไรเหรอ
อุ๊ย สมุนไพร
ไหน ไหนฮะ ไหน อ๋อ
เดินอย่างใจเย็น
ไปเร็วๆสิ ไปเร็วๆจะเก็บบ้าง จะเก็บบ้าง <laughs> จะเก็บบ้าง โอเค เราต้องก้มมาดูข้างใต้นะ เพื่ออาจจะมี อาจจะมีอะไรที่ ยังไงนะ มีค่าก็เป็นได้
เออ
เหมือน เหมือนที่คุณตันเขาว่าไว้ในหนังสือนะฮะ ว่าถ้าคุณไม่ล้มคุณก็จะไม่รู้หรอกว่าข้างล่างมันมีอะไรมั่งนะฮะ
นี่ คุณนี่ก็
<laughs> แถไปเรื่อย
คุณนี่ก็
นอนขวางทาง <laughs> นอนขวางทาง
Move in.
<laughs> ชอบมากเลยทีเดียว ผมชอบ เราชอบเกมนี้ก็ตรงนี้แหละ
นิสัยไม่ดี
นอนขวางทาง ว้าว โอ้ กดตู้หิวน้ำ กด กดตู้ กด กดตู้ กดตู้
คุณทำอะไร
กดตู้หิวน้ำ ค่อนข้างจะ alert มากเลยทีเดียว
ใช่
เกมจะดำเนินไปอย่างช้าๆนะฮะ
ช
ช้าๆมาก
ิวๆ
ชิวๆ เหมือนมา เหมือนมาเดินสำเพ็งอะไรแบบนี้ แบบว่า
สำเพ็งมันไม่ชิวนะคนเยอะ
อ้าว ก็ อย่าโอ้
สมน้ำหน้า
เต็มเต็มหน้า
ไม่คิดจะช่วยเลยด้วยเมื่อกี้
มัน มันเจ็บ มัน มันเจ็บนะรู้ไหม โอ้ผมมีกระสุนลูกซองแล้ว มีกระสุน เฮ้ย
เลยไม่คิดจะช่วยด้วยนะ
แป๊บ อืม ต้อง ต้อง ต้องเล่นทางด้านหลังนะ แล้วก็ต่อย ต่อยไม่โดนซะด้วย อืม ไม่คิดจะช่วยหน่อยเหรอ จะมาดูอย่างเดียวหรือไง
ไม่ไม่คิดจะช่วยยืนดู
ไม่ใช่ตากล้องนะ
จะยืนดู
เนี่ย
กด
ชิวๆ
กดเก็บ skill point ไม่ได้
โอ้นั่นมันอะไรเนี่ย กระป๋อง ต้องมาดูใกล้ๆนะ ว่ามันคืออะไร มันคือกระป๋อง
ทำอะไร
จะดูว่านี่คืออะไร กระป๋อง
ไม่มีอะไรเลย
ลีออนเหมือนทำท่าจะตัดผมเลยดูสิ
ยิงได้ไหม
แล้วแต่ <laughs> แบบว่าหลบหลบเต็มที่หลบหลบ ไม่
ไม่ตื่นด้วย
ไม่ตื่น ไหนตัวไหน เราต้องเข้าไปดูใกล้ๆ
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ไม่ไม่ไม่อย่ารักอย่ารักกันขนาดนี้เลย อืม
จะช่วย
ไม่ช่วยด้วยไม่ช่วยด้วย
เดิน เดินเดินไปเก็บของ
โอ้โหดูเป็นการเล่นที่แบบ
เอามาขี่กันสุด
สามัคคีกันมาก โอ้สมุนไพรอ่ะ โอ้ เรามี red herb เพียบเลย
ๆอะไรเนี่ย
<laughs> มายืนอยู่ตรงหน้าแล้วก็กินโชว์
เอโต
ข้างหน้าศัตรูสิบสองนาฬิกา
แล้วไง
กระดึบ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 
แล้วไงเก็บของอย่างชิว
ถอยถอยถอยหนีถอยหนี
ๆทำไมหรือ ไม่ไป
This way.
You got a lead
มีการลีด
นำไปซะ
อ๋อตาม ตามตามตามช่วงแรกเลยทีเดียวนะ
ต่อนำไปซะ
ตายยังตายยังอ่ะ ตายยัง ยียีหน้ายีเอาขายี เอาขายีหน้า มองอะไรเหรอ
มองทางไปต่อ
ถอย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 
นี่ก็ขวางประตูต่อ
ขวางประตูไม่ให้เปิดขวางประตู ขวางประตู
เอื้อ
อ่ะลุกลุกก็ได้ เยี่ยม รู้สึกเกมจะดำเนินไปช้ามากเลยเนี่ย
มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ
เราต้องตัด
ชีวิตจริงเป็นคุณคุณจะวิ่งเหรอ
อย่างนี้ไงวิ่ง
ชีวิตจริงเป็นคุณคุณจะวิ่งเหรอมันต้องระแวงสิ
ไม่ระแวง
นี่ก็ระแวงจัง
วิ่ง วิ่งแบบวิ่งแบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ
นี่ก็ระแวงแบบ
อ้าวหวัดดี รู้สึกว่าพี่เขาจะเล่นเปียโนนะแต่เขาเล่นไม่เป็น ว่างั้นไหม
เอ๊ะ
ว่าไงไหมพี่เขาจะเล่นเปียโนแต่เขาเล่นไม่เป็นเนาะ
คุณจะทำอะไรคุณก็ทำสักทีเถอะ
เรา อืม
เออ
ก็นี่แหละ เฮ้ย
นั่นแหละ
เฮ้ยลุก ลุก คนละคนกัน มันไม่ใช่คนละคนนี้ โอ้ย ขอบคุณมาก ยังไม่ตายด้วย ค่อนข้างจะหน้าตาดี
ฮ่าฮ่า
อ้าว ไม่ใช่เป็นโนนี่หว่า นี่มันโซฟา
โอ้ตายสายตาคุณ
สายตา ไม่ได้อย่าทำอะไรฉัน อารมณ์เหมือนแบบ ไม่ อย่า อย่าเข้ามา อย่า อย่า
What do you want?
เล่นนี่ค่อนข้างจะหาเลยทีเดียว
ตรงนี้มีอะไรไหม
ไม่น่าจะมี
ทางไปต่ออยู่ทางไหน
ทางนี้หรือเปล่า
เฮียนี่ทางตัน
โอ้ ลีออนก้มได้ด้วยอ่ะ เพิ่งรู้
เสียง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 
เดี๋ยว
เสียงเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณไปไหนเนี่ย
ยังอยู่ข้างหลังคุณอะ
เอาเหรอ
ในนั้นมีอะไรมิ
มีของเก็บ
ได้ยินเสียงอ้า เสียว
เดี๋ยว
ข้างหลังอะ
อืม ใช้ได้
ได้ยินเสียงแล้วเสียวเว้ย
ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวนี่มันเรดเฮิร์บ เต็ม
ข้างหน้ารู้สึกว่าจะมี ชิบิ
สกายอีกแล้ว พอลืมปิด พอปิดเฟซก็ลืมปิดสกาย โอ้โหย
อีอี
อืม นั่นมันใครน่ะ วิธีการไม่ให้สะดุดศพนะ คือเราต้องกระโดดข้ามเข้าไป โอ้โห นั่นไง ไม่สะดุดเลย อือหือ ถอยไป อย่า เมื่อกี้ถึงกับหลุดอ่ะ เมื่อกี้ถึงกับหลุดออกนอกจออ่ะ แบบว่า
ว่า
หลุดออกนอกจอกันเลยทีเดียว ทำอะไรกัน
อยากกระโดดข้าม
งั้นไปกันเถอะ เราหมดเวลาเว่นเวอร์แล้ว นี่เรามานี่นะ เรามาบู๊กับซอมบี้นะ
แล้วคุณทำอะไร
เราก็พยายามบู๊กับซอมบี้นี่ไงเห็นไหม
เห็นไหมข้างหน้านั่นน่ะกี่ตัว
สามตัว ดูนะ เจอ โอ้ย
อืม รอเก็บอยู่
หัวแตก หัวแตก อืม อือ อิ่ม อืม ตามซ้ำ
หลัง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 
อืม นี่เตะซ้ำ เตะแบบไม่มี เตะแบบปวดท้องด้วย
ยังไม่ตายนะรู้สึก
อุ้ย โห มันลุกขึ้นมาเลยฮะ โอ้ ทำไมมัน มันไม่ฟัน อุ้ย หัวแตก อุ้ย ระเบิด กินยาแบบ
แต่อันนี้ส่งไปด้วย
กินไหมฮะ หัวตันมิ้นบอล ลิ้นเข้ม อ่า
ยามีกี่เม็ดเนี่ยคุณ
สิบเจ็ดเม็ด ตอนนี้สิบห้าแล้ว
Hey.
เยอะไปไหนใช่ไหม
ใช่
อือหือ
ไม่ต้องสงสัยนะทำไมถึงไม่ค่อยพูด
เพราะ
Get to the security gate. It'll lead you off the campus.
ลุ้น
ใช่
มันมันไม่ลุ้น นี่ดูวิธีการเล่น Resident Evil แบบไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่ดูนะฮะ เห็นศพข้างหน้าได้ไหมฮะ
เดินไปหามันเลย
เหยียบ โอ้ ตีอีกสิ ตีอีกสิ <laughs> เป็นมาโซ <laughs> ไม่ใช่ ปัดไป อ้าว เตะ ข้างบนนู้นมีของอยู่จำได้ เราต้องค่อยๆเดินไปหากันนะ
ผมบอกให้รู้เลยว่าเล่นมารอบหนึ่ง
ใช่ เราต้องเดินไปหา นี่เขาแจกอาหารฟรี เห็นไหม มีเค้ก มีอะไรนี่ เขามาแตกตักให้แล้ว
ทัว
โอ้โห เห็นไหม เขาจะ อุ้ย มันน่าเสียดายนะเนี่ย มีซูชิด้วยอ่ะ แซนด์วิชก็มี อ๋อ เขาหิวน้ำ เขาแต่เขาตัก ตัก ตักน้ำไม่เป็น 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 โอ้โหดมากเลย
นี่ก็ชิว
เขาตอนนี้รู้สึกชิวๆนะ ไม่ ไม่เดือดร้อนอะไรเลย คนที่เล่นครั้งแรกนะ เขาค่อนข้างจะแบบ alert มากแบบระวังตัวไปหมด
ไม่ ฉันเล่นสองรอบฉันก็ระวังอยู่
นะ ถ้างั้นตามมาเราจะเล่นเกมเร็วกันแล้ว เราเวิร์นเวอร์มากพอแล้ว นี่มันไม่ใช่เกมสนุกสนุกนะ ก็จะ
อุ้ยสะดุด
สะดุดศพ
สะดุดศพ โอ้ย
สะดุดศพเหรอ ดูลีออน ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนหมุน ชูมือขึ้นหมุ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 น
ฮัตชิว
อาจารย์
เฉย
มันจะ นี่ต้องทำแบบลีออน ลีออนต้องค่อนข้างจะชิวนี่ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
งั้นไปเก็บซอมบี้ให้หมดเลยนะ
นี่ไง ชูมือขึ้น ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน นี่ไง ดูดู หมุนหมุน
โอ้อาแขนรออาแขนรออาแขนอาแขนรออาแขนรอ
อ้าว มีทางให้ไปหรอกเหรอ เราก็ เราก็ เราก็มุด เราก็มุด โห เลือดไหลเป็นโลหิตเลยทีเดียว ท่านที่นี่มัน ที่นี่มันที่ไหน
เออ
สอง
Hunnigan, the gate's locked. Anything you can do?
เออ
ทำอะไรได้ ไหม
Sorry, not from here.
ต้องประตูนั้นสินะ
Try the staff building behind the bleachers.
ตัวไหนยอ
I'm guessing you'll find keys for the gate there.
ประตู นั้นน่ะ ประตูนั้นน่ะ
อ๋อ
That door That door โอ้ เฮ้ย เขามีค้อนปอนน่ะ
เขาเตรียมจะตบ
โอ้
นั่นแหละสมน้ำหน้า
อุ้ย
อือ
โหด โหดจุงเบย เก็บ
เก็บเก็บเก็บสมุนไพร
ไปฮะ ว่าเราเว้นเว้อมาพอแล้ว
เอาเก็บไม่ได้
ลีออน
เดี๋ยว เต็มหรือ
เต็มเหรอ
โยนอะไรทิ้งดี
โยนอะไรทิ้ง
โยนอะไรทิ้งดี
เงียบเงียบ
เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไง
เลื่อนเลื่อนลูกกิ้งอะนะ
ขอโทษที รีโมทบอม
วีโหมดบอม วีโหมดบอมใช่ไหม วีโหมด <laughs> ใช้ วีโหมดเป็นบอม
ระเบิดมัน
มัน
อืม
มัน ไปกันเถอะ
ไปไม่ได้
กระโดดสิ
ของเต็ม ขอทิ้งของแป๊บ
ทำไมไม่ผสมยาเลยล่ะ
ก็ยามีอยู่แต่สีแดง
อ๋อ อ๋อ
ใจบัว
โอเค
เดี๋ยวจะเก็บสีเขียวเนี่ย
ลีออนระวังตัวอะไรเนี่ย แล้วก็ผสม
แล้วก็ทำการเก็บเข้าไป
Move in.
เออกูผิด
Wait.
อ้าว
This way.
อือฮึ
เก็บไม่ได้
อ้าว
เต็ม <laughs> หรือไง
เอาคือเต็ม
This way.
เต็ม โอ้โน
โอ้ no
Wait.